ปาดบักฮุงละขึ้นหลายเลยพ่อ
หลายอยู่
บักฮุงขึ้นหลายเถอะ
หลายอยู่
ปาดตำส่งให้แซ่บเถอะ
ห้อยตำไหมเอาไป
เดี๋ยวเขาตำเดี๋ยวเขา
หมดก่อนกับพิษ
บักฮุง งวดก่อนปิดให้ผมก็สอบนึงหุ่นตัว เอ้ย พอได้แขกไปไทยมาตำให้กิน ก็ตกคักแต่พอเนี่ย
ตกตัว
บักฮุงพันธุ์ใดครับนี่
บ่มันตัวแขกนวลบ่ตัวนี้มันแขกหยังเดียว
แขกนวลแขกดำนี่บ่เคินนะ
แขกดำมันที่เป็นอันพวกนี้เป็นแขกนวล แขกดำเนิน แต่อันนั้นแขกบ้าน แขกบ้านบ่มีหนวด
แขกบ้านสุกเริ่มสุกต้นนั่น
นั่น แขกบ้านมันไว้สันตันมันป้อม
เนี่ย
พวกนี้มันผสมพันธุ์มา
หลายแท้เนาะ
อันนี้เขาเอาพันธุ์ผสม
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวว่าเบิ่งสูตรหวยอีพ่อ อันสูตรหวย3ตัวนะพ่อเนาะ
ครับผมเพิ่งเฮ็ด
ไปห่มครับไปห่มคนเดียว
ไว้
ไปห่มไปห่ม มาเบิ่งสูตรหวย4ทิศ ของพ่อสมศักดิ์นะครับแล้วก็เอามาเฮ็ด
ไปปะ
เป็นหวย3ตัว นี่ห่มห่มนี่ไปห่มห่มนี่
เอานี่บ่
เอาห่มห่ม
จังที่แจ้งบ่
เอา นี่ครับ3เอา สูตรนี้พ่อเฮ็ดเป็นครั้งแรกบ่ครับ
ครับ
สูตร
สามตัวท้ายนี่เฮ็ดครั้งแรก
3ตัวท้ายเฮ็ดครั้งแรก
อันสี่มาหมุนสี่ตัวน่ะสี่เทื่อน่ะ
อ๋อ พ่อเฮ็ดขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วบ่
แมน
สูตรหวย3ตัว
หวยหมุนเนี่ยอยู่ว่าหัวสี่ทิศก็บ่ได้มันหมุนแล้ว
หวยหมุน หมุนแล้ว
มันหมุนแล้วหมุนคือกองฉลากแล้ว
พ่อเฮ็ดขึ้นเป็นครั้งแรก
แมนครั้งแรก
หมุน เลขท้ายหมุนสองนี่ก็ขึ้นหมุนสองครั้งวะ
หมุนสี่เทียเด้เลขท้าย3ตัวหมุนสี่เทียเด้
อ๋อแค่หมุนสี่เทื่อ
แต่เฮาเฮ็ดได้8ตัวเด้8 คู่เด้
อ๋อ 8 ตัว8คู่นะครับ ที่พ่อเฮ็ดขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย
แม่นครั้งแรกเลย
เฮ็ดขึ้นมาอันสี่ทิศนี่ก็ต่างหากเนาะ
ต่างหากม้วนนี่ต่างหาก
ม้วนนั้นต่างหาก
ม้วนนี่ต่างหากนี่สูตรหมุนแล้วครับสี่ทิศเท่าไส้แล้วครับ
อันนี้สูตรหมุนสี่ทิศ เป็นสูตรหมุนแล้ว
สูตรหมุนแล้ว
เอา
เป็นสูตรหมุนแล้วบาดนี่
นี่บ่
สี่ทิศเลาะไปแล้ว จักหน่อยนวดหนาสิเฮ็ดหมุนลาบงัวรถ
<laughs>
พนัดแตกแดกบักพริกรถ
อีพ่ออารมณ์ดีเด้อครับนี่ อีพ่ออารมณ์ดีนะครับสูตรหวย3ตัวของพ่อเนาะ หมุนสี่เทือนะครับ เลขท้าย3ตัว หน้าหลังเคินนะครับเนาะ
ครับ
คือพ่อให้ไปซื้อหาซื้อลอตเตอรี่
หาซื้อลอตเตอรี่เลยมักจังซื้อบ่มักจังซื้อได้งวดก่อนกาแล้ว งวดนี้บ่กา
งวดนี้บ่กล้าให้บ่เน้นให้
บ่มันเป็นทีมฟุตบอลเห็นไปนำกันเลย
ไปที่นักกันวัด
มันจังครบทีมเห็นบ่ไปบ่ครบบ่หันเห็นบ่มันผ่าน
โอ้ ครับ บ่กล้าให้เบิดสุดตัวเนาะ บ่เน้นให้งวดนี้
เป็นไหนแล้วพอเทื่องเป็นไหนแล้วพอเทื่อง
พ่อบ่เน้นให้เนาะ
บ่
เอาเราจะอันนี้เราจะไผจะชอบนะครับเนาะ
แม่นแต่ไผสิชอบ
406 593 482 517 371 620 951 048นะครับ อันนี้คือข้างล่างก็เป็นเบอร์พ่อเนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
064 5722 670ครับเบอร์พ่อสมศักดิ์
ครับครับ
นะครับโทรมาได้เด้อครับด้วยที่คนใดปวดแข้งปวดขา
ครับผม
อีพ่อก็เป็นหมอเสร็จหมอยานั่นบ่ครับ
แม่น
เป็นหมอเสร็จน้ำ
เมื่อนี้ก็เฮาก็ไปรักษาพวกกำแพงเพชรพุ่นอำเภอจังหวัดด้วย
โอ้
แม้แต่เพชรก็ยังแม้แต่กำแพงเขาเอาเพชรเฮ็ดเนาะ
เพิ่นเดินทาง มาหาพ่อเนี่ย
มาแล้ว
มาให้พ่อ
เมื่อแล้วอย่างนี้
เอาให้พ่อเฮ็ดให้
มาแล้วว่าดีคัก เฮ็ดแล้วจะถามคนเฮ็ดบ่ได้ต้องถามคนมา
ครับผม ครับ เอาอันนี้งวดนี้พ่อบ่ได้เน้นให้เนาะ บ่ได้เน้นให้บ่มักโตบ่ฟันธงให้
เด็กฟุตบอลต้องไปนำกันตัวจังครบ
เอาต้องไปเป็นทีมเนาะ
แม่นเห็นบ่งวดก่อนนี่ไปตัวว่าเน้น
<laughs>
ตัวแดงมันเกิดทั้งใจบ่เอาจ้อย
โอ้ย51ออกแล้ว40ออกแล้ว59ออกแล้วนี่เหลือแค่นี้ละ1เหลือ60 62 37 17 48แต่ผมมักเลยครับนี่ผมมักนี่ ผมมัก
37บ่
3มัก37กับ62
แต่ผมนี่ยังเด็ก40มันยังเคลียร์วันนี้เด้
เลข40ยังมั่นใจอยู่
ยังเคลียร์วันนี้อยู่
โอ้เลข 40
เห็นบ่สัน 3883มันมาจังได๋ซั่นน่ะไผสิว่ามันมา
40 นี่40นี่เคลียร์บ่นี้วะเด้
ว่า
40เคลียร์บ่นี้เลย
บ่
เฮ็ดจังได๋ล่ะถึงเขาจะหนี
จักแล้วก็สิมันปล่อยมันไปนำหมู่ตัวจับมันบอก มันสิไปนำหมู่ตัวมันอยากไปนำหมู่เนาะ
ซื้อไว้นะพ่อซั่นเนาะก็ซื้อที่ใหม่เนาะ
โอ้ยก็ซื้อไว้ตัว
ที่ซื้อใหม่นะ
คันทิ่มไว้แล้วบ่เอาเฮ็ดจังได๋อะ
เลขมันก็ออกได้คือเก่าอยู่เนาะ
แม่นตัว
บ่แม่นว่าเลขตัวนี้ออกแล้วเขาบ่ได้เอาทีมนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว8338ไผก็ว่ามันสิออกอันนี้ก็ว่า4004ไผก็ว่ามันออกมันสิหามาเครื่องอ่ะมันมีอยู่บ่ซั่นจะว่า
ว้าใส่แว่นตารอคักว่ะ <laughs> รอคักว่ะ อายุเท่าก็พ่อ
72
72ยังแข็งแรง นี่แหละก็ว่า
แล่นแข่งนิดหน่อยบ่ได้ดอก
หมอเสร็จหมอยาเนาะ หมอเสร็จหมอยาไปห้องไปเขาห้องพ่อที่นี่